บัดีเดอสมบัดีเอ็ซีเมอรสุกุสุกคนเนาะมณีพรกันได้มีโอกาสมาเมืองไซบุรีทุกคนเมืองไซบุรีแขวงสวรรค์นาเกียตเนาะอ่าบ้านนูนสันเนาะกัเลยมาแวะบ้านของน้องต๋องเห็นแต่ได้คลิปเนาะว่าน้องต๋องน้องต๋องก็เลยอยากมาเบิ่งตัวจริงเนาะทุกคนวันนี้ก็มาเป็นขั้งแรกใกามาเบิ่งเนาะเห็นในคลิปเห็นแบบว่า เ,เพื่อนกำลังศึกษาเงินเงันเนาะคนก็นเลยเออได้มีโอกาสก็เลยมาแวะเพื่อนโอเคเนาะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งว่า,งาเงินของเพื่อนหาสางพนทราแล้วและตอนนี้กะไปเบิ่งก่นกนอนเนาะว่าน้องตองอายุงเงเินบ่เดี๋ยวจะไปนั่งลิดน้ำเพื่อนน้อยหนึ่งนีโ่โอ้ยอ,อยู่กับหายอยู่กับลูกน้อยออเออน้องตองบ,องอบอ่อยู่เงินบ่แม่ตองอยู่แล้วส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นของเล่น ข้างๆใช่นีมเป็นของนำอ้ำเป็นของนำ้ำเพอ่อนขอนัน,ขนได้แล้วลกได้แล้วแม่แมของน,ำองน,ำน้ำในใส่ได้หรือเปล่าหรือยังใส่ได้ใ<อ>ส่ได้แล้วเนาะนำ้ำอันเอาม,มาจะใส่ใส่สเคืองบริเวณแท่งอีกอย่างเลยมันมีอ่างในในของน้ำมันมีอ่างในของนำ้นงนงนำโอ้โอมันหักกระบอกไยมีดอกน้าเพราะได้แต่ชักน้ำเพราะใส่ในใส่สระตะกาวหั่างหวงไปสิล่ะรอเอาต้องตักน้ำแต่ใส่มา Nhà phục, don't na, out, you know, kai bóc kai tuk. Oh, kalamba, you know, mang tang đây là không thắng không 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 กุแหลาตุกเดือนพกเดือนเจ็ดพุนตุ๊กแล่วมันก็หน้ามันจะชิลัยแมนย้ำมันหันน้ำลายอยู่แล้วช่วงนี้จะขาดแค่น้ำเนาะหรือว่าอันนั้นบ่นนอกแบบอันสร้างเพิ่นทางไหบ่เลึกบนเนาะมันก็เลยบ่มีน้ำเุ้ยพึ่งกับสามชิคที่ชิคแม่ขุดคือหมู่บ้านเฮานี่กจะขาดบ่หรือว่ามีแต่เฮือนเฮาที่มีแตะขาด มันก็อายนะตะขาอมันฉาบพอคุ้มนี่มันตึดนหน้าที่สุดเลยว่าเจ้าของทางสาลกะโทรหาคุณเลยคุ้มใจว่าคุณแคเลยอยากนัที่นี่อะไรคุณหนูอยากนัทางใครลคือมันบ่มีบ่อหน้ามนเนาะงั้นคุณก็จะลุกนะเมิลาพิษานี้โอ้โหหยอกมันเห็ดนี่เห็ดจันหลกกับบ่มีน้ามนเนาะฉาบเพือนคุณจะโทรมาไล่เจ้าเจ้าได้กระตัดที่เชคคุณกับเขาก็อ่าะงใหเงนลําบา ปุติหึเนาะเพิ่นก็คยากคิดให้โอ้ายโดยอันขออนุญาตเบิงเด้มโดยหองน้ํานี่เพิ่นเ็ดใหม่เ็ดกระโดนแล้วอหงน้ําก็ยังเป็นหลังเก่าอยู่เนาะโดยแต่ว่าเือนเห็ดใหม่นี่บ่มีหองน้ําอยู่ทางในบ่นหลังนี้โดยแมนบมีเนาะอโดย สบายดีละน่าสบายดีโอ้ยสบายดีอันยกมือขึ้นฮะอมนี้เลยก่ะตั้งใจมาหาเจ้าแต่ว่ายังบมเคยมาจกเครื่อหากเมื่อหาก็มาเต็เมเสิอทักินได้เลย เนี่ก to e er. mm ็เ hmm. ห mm ็น hmm. อ okay. ันคิปเจ้าไมเห็นคิปเจ้าแล้ว่ะเห็นว่าเออน้องสองน้องสอก็เลยอยากพูดมาอยู่บ้านใดเมืองไรสินะเลยอันบอกเอซี่มาอยู่บ้านใดเมืองไหนไม่ว่าลุัจค่ก็จะกก็ะกจะก็จะกก็ะจะก็จะกกะก็จะก็ะก็ะจะก็ก็จะก็จะก่จะก็อะก็ก็กะก็จกจก็เะกะเจะ เป็นแต่ในคลิปแต่ว่าโบได้มาพอตัวจริงจะเพื่อตัวจริงในกนะหักคืกตะแพงเนาะเลยเป็นไปในคลิปน้องกำลังสั่งให้นั่นปะโดยแมนเลยเห็ดกับไระเพราหนิสร้างมันก็หอมออมโอ้เห็ดเองบรัโดยเจ๋งๆอายุจี่ปีละ14ปี14ปีจะสั่งเท่านั้นจะพอได้เห็ดยังไนยแต่ละมื้อ แต่ละมื้อก็ของชามื้อเพิ่นก็ก็คอยปูนเพิ่นอือมันก็หิวหมกหิวยังให้เพิ่นนั่นแหละแล้วแต่นใช้เนาะอใช้เฮ็ดเพิ่น้บอีคนัน่ลังะได้นยบ่บ่ยยังน้อยดังือได้บ่บ่ยับ่2ว่า2 กลัวแหละพอาะัวดคืนเท่ากับมีโอกาสที่จะได้เรียนเนาะโดยตัว<ด><ด>บมเป็นยังการศึกษาสามารถศึกษาได้เรียนหทได้เนาะโดยเพราะงั้นกางเรนนี่ก,ก็ฮ็ดเรียนสอยพ่อแม่โดยตั้งคืนมากผัดเขียนอ่านหนังสือนำเรียนเขียนหนังสือเรียน,ยนอ่านหนังสือเด้อ น <No. S 2> เลยต่อไปอานาคตเขากัสิได้ี่หู้สมุดเข้าไปบ้านอื่นเมืองท่านสินะเขาก็สามารถอ่าน,นได้เขียนเป็นนะอ่านถ้าเออเป็นบางท่า no. okay. นไหมนี้อันนี้ก็เป็นขอมแอมของบ้านน้องตงนะ๋องเนาะเป็นขอมแอมบ้านข,ข,ข้างๆเพื่อนบ้านนี้ก็ประมาณ หาสิบหลังค้าเง,งินนะทุกคนหาสิปหลังค้างเงินอี่ว่าเป็นบ้านที่แบบย่งบกพวงเนาะยังบูใหนะญ่กันใดอันนี้ก็เป็นเฮือนเก่าของน้องตองนะเนาะเฮือนหลังเลนน้อยนะเพิ่อยู่กันหาคนเนาะอันนี้อนหลังเลนน้อยอยู่กันหาคุณเด็กโตมากเป็นก็กำลังสางกำลังสางเฮือนหลังไม่ขึ้นเฮือนหลังไม่เป็นก็ไกลสิสําเร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวเมื่อนีวานส,านสีรีวิวให้เบิ้งเนาะว่าบ้านเพ่อนหันอดขันได้แล้วอันนี้คือบ้านน้องตอง๋องเด้อปรแม่พี่น้องบ้านน้องต๋องอยู่บ้านอาโนนสันเมืองไซบุรีเนาะแขวงสวรรค์เิตอันนี้บ้านเปอนหาก็เริ่มสั่งมื่อน,นี้กระเดียดโทนแฮง อันนี้เป็นข้างหนาข้างหนาของเือนเผ่นข้างหนาของเือนอันนี้ก็จะเป็นถังเนาะนเือนผ่นก็จะออกทรงแบบเือนอ่าเวลาเดือนโมเดิร์นเนาะเิน,นหลังแบบคนทีดเป็นกระแพงแบบประเดีเป็นจะอยู่เนาะอันนี้เพื่นก็ได้อ่าดึงจากการซวยเหลือปใหญ่จะดีมอบให้เพื่อนเนาะเห็นอีดูสงสารลง อีต้นนอกเนาะนองเป็นตะหักกระแพงแล้ะก็เป็นคนขยันอ่าเป็นคนขยันสวยพอแม่เฮ็ดเบียกเฮ็ดงานเนาะันจะเป็นด้านขางเป็นด้านขางของเพลอนอันนี้ก็จะเป็นโซนทางหลังเนาะโซนทางหลังเพลอนโซนทางหลังเพลอน ยินว่าเงื่อนี่กสิกกกกขึ้นเมื่อสิบคำเนาะเดี๋ยวอา่าสิเมื่อเบิ่งอีกเดือนหนึง่งว่าเมื่อสิบคำนี่ถือวันที่เดือนปีไหนเนาะเมื่อขึ้นเพื่อนอ่ะอาจจะได้มาหาเพื่อนอีกเงื่อนในเพื่อนที่สั่งใน,น,นสิาพามาเบิ่งเงื่อนของน้องหาก,กะเริ่มสั่งมันามาสิเท่พึ่งก่อนวันนี้ ออชิเทพื้นโดยอันนี้เป็นบ่โดยอะไรพึ่นเพอย้ายอยู่ข like right. s <S <c oughs> <c oughs> ้างเบังไงเห็ดยังเขาไปเพึ่งดูละเห็ดยังเนี่ยแต่ละหมื่นเห็ดเองเนาะคนน้ำเมื่อก่อนซอยคนคนน้ำอ๋อคนกำลังชิเทพื้นโดยน้างพ่อสบายโดยสบายดีสบายดีสร้างบ่โดย สร้างเป็นกระมาซวยเห็ดแล้วก็มีพี่น้องนะเห็ดเป็นสองห่อมันปะส่วนสองห่อเก็ดเกสรได้ไหมคือว่าเอ่อเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนาะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เกสรยังขาดยังแน่นี่แหละนี่แต่ว่าบ้านปิดระตูค่ะอ๋อบ้านประตูยังขาดตัวบ้านประตูนี่เนาะเอ่อจะมีบ้านทางยาง บ,บานประตูปองเยี่ยมเนาะหว่ะเนาะเมนบอกโดยยังขาดอันบานประตูเพดานเทิงนี่ยังบ่ท่านได้เ้าเทิงเนาะเพดานทางเทิงเนาะอ่าสามีก็ได้ใส่แมนบอก <c oughs> ไว้โอกาสมือใดขึ้นขันใหม่เลยบุกได้ได้ <c oughs> สินาลิน่นนำอีกเด้ออ๋อมือสิ่งคำ เอือจะกปสิเบิ่งอีกเพื่อนหนึ่งวันสิบสามันถึงวันที่ยังเพื่อนกับพอดีเป็นตะแพงพอดีอยู่เนาะจิตกระโพอกับแมยทุพท่านมีจักคนก่อเลื่อนนุ้จะหาคนหาน้ยนอกนอน้องสองคนกับพ่อแม่์มาอ๋อเอาพอดีหาคนในครอบครัวเลยเป็นเงินสองห้อง เงินเป็นกับทด้สิแล้วแล้วประมาณก็เซ็นนี่แหละเนาะยังสะอาดยังประตูป้องเยี่ยมเนาะแผ่นดาน,นยังบาทานท e ันในวาสามีก็คือสามพ่อมก็คือติดเนาะแดานกับทั้งพื้นนี่ก็จะเป็นกระโลเนะาะกระโลยังบนทันในใมื่อนี้กระเริมเทพื้นเทพื้นแล้วก็สามีงกก็คือติดกระโลนั่นแหละเนาะากได้บบกระโล อ <laughs> ยาังไงมันงามเนาอะอยักได้เลยเนาะ, okay. อะเออเออกระขีดเลี้ยวเบิงบบบ่งรอบๆเบิ่งรอบๆอีกเทียร์หนึง่งพาเอเอไปยางเบิง่งรอบๆอ,อมเอมทั้งนั้นเออฟดก็ได้กต่อ้อมอ้อมอ้อมออมุมกันเบิ่งมุมสูงๆของเฮือนเฮือนพอดีเป็นติยู่ตะแพง ว่าไว้มือ่อเนี่ยดีกว่าซิมมะลิน้ำใหม่เด้โอโดยสำหรับวันนี้กับตบใจน้องเลลัยแต่กระซิเดินทาง